นางสาววรุณี ทองแลง อายุ 48 ปี อายุราชการ 25 ปี จบการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาวิชาภาษาอังกฤษ จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนผาอินแปลงวิทยา อำเภอเอราวัณ จังหวัดเลย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำภู โรงเรียนผาอินแปลงวิทยาเป็นโรงเรียนขนาดกลาง ตั้งอยู่ที่บ้านเอราวัณหมู่ 13 ตำบลผาอินแปลง อำเภอเอราวัณ จังหวัดเลย ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 484 คน คณะครู 32 คน ในปีการศึกษา 2565 รับผิดชอบสอนวิชาภาษาอังกฤษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 4 และ 6 กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่รับผิดชอบได้แก่กิจกรรมนักศึกษาวิชาทหาร ครูที่ปรึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/1 หน้าที่พิเศษที่ได้รับมอบหมายได้แก่ หัวหน้างานทะเบียนนักเรียน หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ หัวหน้างานประกันคุณภาพภายใน และหัวหน้างานรับนักเรียน จากการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล การวิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน จากประสบการณ์การสอนวิชาภาษาอังกฤษ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และผลการวิเคราะห์การประเมินการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ในปีการศึกษา 2562 ถึง 2563 ซึ่งทางโรงเรียนผาอินแปลงวิทยามีนักเรียนเข้ารับการประเมิน 100% พบว่าผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์และคะแนนการประเมินที่ต่ำกว่าค่าเป้าหมายของโรงเรียน และเมื่อพิจารณาเป็นรายมาตรฐานพบว่า สาระที่ 1 ภาษาเพื่อการสื่อสาร มาตรฐานที่ต 1.1 ต 1.2 และต 1.3 มีค่าเฉลี่ยต่ำกว่าทุกมาตรฐาน โดยเฉพาะด้านการอ่านนั้นพบว่า นักเรียนมักคิดว่าตนเองไม่เก่งภาษาอังกฤษ รู้สึกเครียด กังวล หงุดหงิด และไม่มั่นใจในตนเองว่า เวลาอ่านข้อความภาษาอังกฤษนั้น ไม่สามารถสรุปใจความสำคัญจากเรื่องที่อ่าน ไม่สามารถระบุจุดมุ่งหมายจากการอ่านภาษาอังกฤษ และมักจะแปลคำต่อคำ เดาความหมายคำศัพท์ภาษาอังกฤษใหม่ๆ จากเนื้อเรื่องที่อ่านไม่ได้ และมีปัญหาในการจดจำความหมายของเนื้อเรื่องทั้งหมดที่อ่าน จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่ผ่านมา ส่งผลต่อเนื่องให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ ดังนั้นทำให้ครูต้องพัฒนาตนเอง
Don't be mad at me.
ในการออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้
Don't be mad
และเลือกใช้สื่อการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับความแตกต่างของผู้เรียน
at me. Chop chop.
แต่ละบุคคล
Hi, I'm Thilada Thawanongpang.
โดยที่ จะต้องนำเทคโนโลยีและ
If I have no phone for today, I'm going to hang out with friends and read books.
สื่อสังคมออนไลน์ มาเป็นส่วน หนึ่งในการจัด กิจกรรมการ เรียนรู้
Thank you.
โดยเฉพาะในรายวิชาภาษาอังกฤษ มีการวิเคราะห์ผู้เรียนก่อนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ทำให้เข้าใจธรรมชาติการเรียนรู้ของผู้เรียน สามารถช่วยเหลือให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และพัฒนาได้ตามศักยภาพของตน ตลอดจนส่งเสริมความถนัดและความสนใจของผู้เรียน เช่น การสอนเสริมเพิ่มเติมสำหรับกลุ่มสนใจ และซ่อมเสริมสำหรับนักเรียนที่มีปัญหา การเรียนรู้ช้า สร้างความมั่นใจในการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ก่อนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนจะมีการทดสอบเชาวน์ปัญญาของนักเรียน ซึ่งจะช่วยให้สามารถจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และทำการวัดและประเมินผลได้ตามสภาพจริง มีการจัดห้องเรียนคุณภาพ ให้น่าดู น่าอยู่ น่าเรียนรู้ และจัดหาสื่อใหม่ๆ และหลากหลาย ทำให้ผู้เรียนมีความสุขและมีความใฝ่รู้ใฝ่เรียน ดำเนินการตามกระบวนการวิจัยเพื่อปรับปรุงพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และนำผลการใช้มาพัฒนาการเรียนการสอน หลังจากทำการวิเคราะห์ผู้เรียนแล้ว สามารถวางแผนในการจัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะการอ่าน ภาษาอังกฤษเพื่อความเข้าใจโดยใช้รูปแบบการเรียนรู้แบบผาอิน ดังนี้ Plan Plan หมายถึงการวางแผน สำรวจปัญหา ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ออกแบบแนวทางการวัดประเมินผล Do การปฏิบัติก็คือเตรียมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามนวัตกรรม เช็ค ตรวจสอบวัดและประเมินตามขั้นตอนที่วางแผนไว้ และ Act ก็คือการหาแนวทางปรับปรุงพัฒนานวัตกรรม ขั้นต่อไป Do หรือ Action เป็นขั้นดำเนินงานตามขั้นตอน โดยผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง เรียนรู้จากเพื่อน และเรียนรู้ได้จากผู้สอน หรือสามารถเรียนรู้ได้จากสื่อการเรียนรู้ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ เช่น Facebook Messenger Line Live Worksheet TikTok WordWall YouTube และ Quizizz เพื่อปรับปรุงและพัฒนาตนเองให้มีพัฒนาการที่ดีขึ้น ขั้นต่อไปเช็คหรือ Interactive Assessment ขั้นการประเมินผล โดยความร่วมมือระหว่างผู้สอนและผู้เรียน โดยยึดหลักกัลยาณมิตร Co-work Care Share Show แบ่งปันความรู้และแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ โดยผ่านสื่อสังคมออนไลน์ ขั้นตอนสุดท้าย Act หรือ Network
Hello, my name is Pisha Thonglang.
เป็นขั้นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลการเรียนรู้ที่ได้จากการ
If I have no phone for today,
เรียนรู้ตามธรรมชาติ
I'm going to dance and
และศักยภาพของแต่ละบุคคล
watch TV. Thank you.
ตลอดจนผ่านการฝึกฝนเพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ Nature and Nurture โดยเผยแพร่สื่อและผลงานทางช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ในปัจจุบัน ข้าพเจ้าได้เลือกใช้เทคนิคการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย เหมาะสมกับศักยภาพของผู้เรียน สอดคล้องกับความสนใจ และนำสื่อเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยเอาใจใส่ผู้เรียนตามความสามารถ ตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอเท่าเทียมกัน โดยจัดกิจกรรมที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ยึดหลักประชาธิปไตยให้โอกาสแก่ผู้เรียนทุกคน ปลูกฝังระเบียบวินัยและความกระตือรือร้นในการเรียน สอนให้นักเรียนคิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น มีความคิดสร้างสรรค์ และมีวิสัยทัศน์โดยใช้วิธีการสอนภาษาอังกฤษอย่างสนุกคือ Study English with Kru Noo by Work Play Share Show คือการสอนที่ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ตามศักยภาพ และทำงานร่วมกันดูแลอธิบายความรู้ซึ่งกันและกัน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน และแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ โดยมีครูเป็นผู้ตั้งคำถามและคอยช่วยเหลือในการเรียนรู้ ในยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงทางการศึกษาที่สื่อสังคมออนไลน์เข้ามามีบทบาทในการเรียนรู้ของผู้เรียน ข้าพเจ้าจึงเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสดงออกอย่างหลากหลาย เพื่อให้เกิดความสะดวกสามารถสร้างโอกาสทางการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ตลอดจนพัฒนาความสามารถทางภาษาอังกฤษตามศักยภาพของแต่ละบุคคล จึงมีการจัดทำโพลเพื่อเลือกเนื้อหา โดยเริ่มเนื้อหาจากเรื่องที่ง่าย ไปยังเรื่องที่ยากตามที่นักเรียนสนใจดังนี้ Teenager and Celebrities Cyber Addiction Technology in the Future How to Improve Your Diet Teenage Shopaholic Self-Esteem and Body Image และ Two Days with No Phone ข้าพเจ้าศึกษาเรื่องเครื่องมือการวัดและประเมินผล ให้สอดคล้องกับมาตรฐานตัวชี้วัด และนำผลการวัดมาพัฒนาการเรียนการสอนให้ตรงตามมาตรฐานการเรียนรู้และตัวบ่งชี้ จัดทำเครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลาย เพื่อให้การวัดผลครอบคลุมทุกด้าน เช่น แบบทดสอบ แบบสอบถาม แบบประเมิน ให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบความถูกต้อง นำผลการใช้มาปรับแก้และนำมาเป็นเครื่องมือเพื่อวัดและประเมินผลให้มีประสิทธิภาพ และนำเทคโนโลยีเข้ามาเป็นตัวช่วยในการวัดและประเมินผล เพื่อให้การวัดและประเมินผลมีประสิทธิภาพ ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ที่เกิดจากการจัดกิจกรรมเรียนรู้ของผู้เรียนก็คือ ผู้เรียนได้รับการพัฒนาทักษะการอ่านภาษาอังกฤษเพื่อความเข้าใจทำให้มีผลการเรียนสูงขึ้น และมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ โดยเฉพาะทักษะการอ่านที่มีความสำคัญมากในชีวิตประจำวัน ครูผู้สอนมีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ
Hi, I'm Mon Wanmanee. If I have no phone for today,
ที่ใช้ใน การพัฒนา ทักษะการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ ของนักเรียน
I'm going to play with my dog and eat everything.
สามารถที่ จะนำกิจกรรมเป็นแบบอย่าง สำหรับผู้ที่สนใจ
Thank you.
และกิจกรรมที่จัดในการเรียนการสอนนั้น จะต้องเป็นกิจกรรมที่หลากหลาย น่าสนใจ ผู้เรียนสามารถเข้าถึงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตามศักยภาพของแต่ละบุคคล ประหยัดเวลาและค่าใช้จ่าย การขยายผลและเผยแพร่ผลการพัฒนานั้น ผู้สอนได้ทำการเผยแพร่ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ ได้แก่ Facebook Line YouTube Messenger TikTok และ Google Site